สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Beanstalk นะครับ Beanstalk เป็นตัวละคร Vanguard ยืนบนนะครับ โจมตีระยะไกล ระยะโจมตีจะเหมือนกับ sniper ทั่วไปนะครับ แต่เป็น Vanguard นั่นเอง มาดูกันที่ skill ติดตัวนะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะอ่านงงๆหน่อย เดี๋ยวผมจะ สรุปออกมาให้เลยดีกว่านะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ก็คือ ตัวละครนี้สามารถ summon ปูนะครับ มันใช้คำว่า Metal Crab เป็นปูเหล็กนะครับ มาช่วยในการต่อสู้ได้นะ โดยที่จะ summon ได้ในเฉพาะในระยะโจมตีของตัว Beanstalk เท่านั้นนะครับ เมื่อวางลงไปแล้วเนี่ย ปูจะอยู่ตลอดเกมเลย โดยที่สามารถตัวปู จะกระดกลิ้นทำไมวะ ตัวปูเองเนี่ยจะบล็อกศัตรูได้1ตัวนะครับ แล้วก็ stat ค่อนข้างดีเลย คือสามารถที่จะแทงศัตรูทั่วไปได้ ถ้ายกเว้นศัตรูที่มันแบบโจมตีหนักๆนะอันนั้นน่าจะตาย แต่ ถ้าเกิดตายก็ไม่ได้หายไปจากเกมนะครับ จะเป็นสถานะที่ คืนชีพให้ตัวเอง ก็จะแบบ ในเกม ในด่านเนี่ยจะเห็นว่า น้องเนี่ย มุดลงไปใต้ดินนะครับ แล้วก็รอคืนชีพ ระยะเวลาคืนชีพคือ 15 วินาทีนะครับ จะ summon ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถอนได้นะ ถอนได้นะครับ แล้วก็เมื่อ โจมตัว Beanstalk เองเนี่ย เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่ปู บล็อกอยู่จะทำให้โจมตีแรงขึ้น 50% นะครับ ในหน้าที่นี้มันใช้คำว่าจะโจมตีกลายเป็นนะครับ กลายเป็น 150% ก็คือบวกเพิ่มมา 50% นั่นแหละ ทีนี้มาดูกันที่ skill นะครับ skill 1นะครับ หลอด skill เด้งเอง เป็น skill กดใช้นะครับ เมื่อกดใช้แล้วเนี่ยที่เลเวล7จะเด้ง DP ขึ้นมา 5 หน่วยทันที แล้วก็จะ เด้งเลือดนะครับให้กับปูนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นเต็มหลอดเมื่อใช้ skill นี้ ถ้าปูกำลังคืนชีพให้ตัวเองอยู่ก็จะกลับขึ้นมาใช้งานต่อได้ทันทีและเลือดเต็มนะ ถ้าใช้ skill นี้โดยที่ SP ที่ใช้เนี่ย 34 หน่วยนะครับ SP ตั้งต้น 11 หน่วย ต่อมา skill ที่2นะครับ skill ที่2เนี่ยจะเป็น skill ที่นิยมกันมากกว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมนะครับ เป็นหลอด skill เด้งเอง skill เป็น skill กดใช้ เมื่อกดใช้แล้วเนี่ยจะ summon ปูเพิ่มขึ้นมานะครับ รอบๆตัวปูตั้งต้นนะ ตั้งต้นจะมี 4 ช่องก็คือซ้าย <coughs> ขวาบนล่างนะครับ จะ summon ปูเพิ่มขึ้นมา 4 ช่อง แต่เงื่อนไขก็คือช่องที่ summon เพิ่มเนี่ยจะต้อง เป็นช่อง ที่ summon ได้ก็คือวางตัว summon ปกติได้ แล้วก็ตัวลืมพูดไปนะครับ ตัวปูเนี่ยจะ summon ได้เฉพาะพื้นล่างเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถวางบนได้ นั่นแปลว่าเมื่อใช้ skill นี้ ตัวที่งอกออกมาก็คือจะเป็นช่องที่ยืนล่างเหมือนกันนะ แล้วก็ ในระหว่างที่ skill นี้เปิดใช้งานอยู่นะครับ จะค่อยๆเด้ง DP เพิ่มจนถึง 12 หน่วย อันนี้คือที่เลเวล 7 นะครับ แล้วก็มี buff defense ให้กับปูด้วยบวก 50% นะครับ ก็ไอ skill เนี้ยจะเหมาะกับการที่ ต้องยืนเลนแบบมอนมาเยอะหน่อยนะครับ ก็จะใช้งานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่าปูหนึ่งตัวมันจะบล็อกได้แค่หนึ่ง ศัตรูหนึ่งตัวเท่านั้นนะ รอ skill โทษครับ SP ที่ใช้นะก็จะสูงขึ้นหน่อยเป็น 44 หน่วยนะครับ SP ตั้งต้นเป็น 14 หน่วย โอเค สรุปแล้วตัวละครนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเฉพาะทางเลยแหละ คือผมส่วนตัวผมคิดว่าไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะ แต่ก็ลองเล่นกันได้ คือลองปั้นมาเล่นได้นะส่วนมากจะเอาไปใช้ในโหมด IS นะครับ ที่จำกัดตัวละคร มีพูตัวละครน้อยนะครับ บางคนก็จะหยิบตัวนี้มาเล่น ซึ่งผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้น แต่ผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือหลังๆก็เลยไม่ได้หยิบ แต่เดี๋ยวนี้ก็ผมก็ไม่ได้ลง IS แล้วนะ <laughs> ขี้เกียจจัดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation ให้เลือกเป็น skill 2นะครับ มาถึงนะครับให้ลง
戦術支援システム
Beanstalk เลย แล้วก็ลงปูตำแหน่งนี้นะครับ
オンライン。
อ่ะลืมบอกไปอีกนะครับปูเนี่ยไม่ใช้ DP เลยในการลงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อยู่ตลอดเกมลืมเร่ง ตรงนี้ก็คือจะให้ Beanstalk เป็นตัวทำ damage ไปเลยนะ ทีนี้ถ้า skill หลอดเต็มเปิดใช้ทันทีนะครับเพื่อเด้ง DP ขึ้นมา
この音か。うちの子たちをいじめないで。
เราจะได้ deploy ตัว
アーツユニット
น้องนกฮูกลงมาช่วย heal นะครับ
チャージ中。
ไม่งั้น Beanstalk จะตายจากช่อง
来た来た。
ปั๊ บไอ้ damage นี้นะครับ ทีนี้อันนี้คือ set up เสร็จแล้ว ก็ที่เหลือก็คือรอนะครับ รอหลอด skill พอหลอด skill เต็มมันจะมี wave หนึ่งออกมาพอดีก็เตรียมกดใช้นะครับ อันนี้แหละนะครับ เมื่อมอนเริ่มเดินนะครับ เปิดใช้ skill
準備万、ここは通さないわ。
พอมอนมันมา2ตัวเนาะ อย่างที่บอกนะครับ ปูมันบล็อกได้แค่ตัวเดียว เราก็เลยต้องเปิดใช้ให้มันงอกขึ้นมาอย่างนี้นะ จะเห็นว่ามันงอกได้แค่2ช่อง เพราะว่าซ้ายกับขวาเนี่ยมันเป็นด้านบน แล้วก็วางตัวละครไม่ได้นะ ทีนี้ บอสจะมานะครับโคเซเลเยอร์เมื่อ บอสเริ่มเดินนะครับให้กดใช้ skill
来た来た、ここは通さないよ。
นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ ไม่เร่งความเร็วนะ แล้วเมื่อปูหมดนะครับปูเมื่อ skill หมดนะครับเมื่อ skill หมดเตรียมลง stun นะครับปาบ stun มีอยู่2ลูก อันนี้ในกรณีที่ถ้าฆ่าไม่ทัน
任務完了。どう？
เรายังมี stun เหลืออยู่2 ลูกนะครับตัวละครผมเป็น
うちの子たちもよくやったでしょ。
E2 แต่เลเวล40นะครับตัวนี้เพราะผมมีเอาไปใช้งานมาบ้าง สำหรับใครที่อัพแค่เลเวล1ก็อาจจะ ต้อง stun หลายรอบหน่อยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ลองดูแล้วกันเพราะ setup มันมีให้แค่เนี้ยมันควรจะผ่านได้ด้วยแค่นี้แหละแต่ถ้าเกิดมันไม่ผ่านจริงๆอาจจะต้องอัพเลเวลตัวละครเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ